เป็นเรื่องแล้วชาวเน็ตดราม่าชุดญาญ่าร่วมงานแต่งหมากคิม ทำไมใส่สีนี้ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์หวานของคิมเบอร์ลี่แอนโวจิมัสกับพระเอกหนุ่มหมากปริญ ที่งานมงคลสมรสของทั้งคู่ ครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทราแกรนด์และอีกหนึ่งคนที่ถูกชาวเน็ตจับจ้องไม่แพ้คู่บ่าวสาวเลยคือนางเอกเพื่อนซี้ญาญ่าอุรัสยา ที่งานนี้พาครอบครัวมาร่วมงานแต่งด้วย แต่ดูเหมือนว่าชุดที่ญาญ่าใส่จะไปสะดุดตาชาวเน็ต เกิดทัวร์ลงซะงั้น เพราะดูจากชุดญาญ่าเป็นสีดำและชุดจริงๆเป็นสีน้ำตาลเข้ม งานนี้เกิดถกสนั่นว่าทำไมญาญ่าถึงเลือกใส่ชุดนี้มางานแต่งเพื่อนแต่อย่างไรก็ตาม ญาญ่าและสีชุดก็ไม่ได้ผิดอะไร หากเปิดโลกงานแต่งที่จัดต่างประเทศแขกผู้มาร่วมงานก็ใส่สีประมาณนี้ เพื่อไม่ให้เด่นแย่งซีนเจ้าสาวนั่นเอง